ทุกคนตอนนี้นะคะแนนนี่อยู่ที่ร้านอาเฟงลี่ร้านที่ขายกุยช่ายน้องหมี ที่ตอนนี้ฮิตมากในโซเชียลนะคะ ยอดจองทะลุทะลวงมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า น้องจะมีความ cute ความน่ารักมากแค่ไหน
สวัสดีครับ ผมนนทวัฒน์เรืองชัยวสิทธิ์นะครับ เป็นเจ้าของร้านอาเฟงลี่ครับ ร้านอาเฟงลี่จริง ๆ แล้วเปิดได้ประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆครับ คือต้องบอกก่อนครับว่าผมมีลูกสาว แล้วเผอิญว่าครอบครัวผมอะชอบเจ้าหมีลิลักคุมะ คุณแม่เนี่ยเขาทำกุ้ยช่ายอยู่แล้ว เราก็เลยลองเอากุ้ยช่ายเนี่ยมา adapt กับความเป็นหมี ก็เลยลองเอามาทำดู แล้วก็ออกมาเป็นน้องหมีเนี่ยครับ คือจริงๆอะสูตรเคล็ดลับของกุ้ยช่ายของเรานะครับ ก็คือผักจะเยอะจะเน้นผักกุ้ยช่ายครับ แล้วปรุงรสโดยที่ไม่ใส่ผงชูรสนะครับ ปรุงแบบโบราณเลยอย่างเงี้ยครับ ส่วนตัวแป้งเนี่ยเขาก็จะมีเคล็ดลับทำให้แป้งเนี่ยมันนุ่มมันหนึบนึ่งแล้วก็รู้สึกแบบหนึบๆอยู่อะครับ ไม่ได้เละไปเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะส่วนน้ำจิ้มนี่ต้องบอกเลยว่าเป็นทีเด็ดมากๆครับ เป็น signature ของร้านเราเลยครับผม
นี่ได้แล้วจ้ากุยช่ายน้องหมีของเรา ดูสิทุกคนน่ารักมาก ซึ่งที่อาเฟงลี่นะคะเขาจะมีกุยช่ายน้องหมีให้เลือกแบบ 2 แบบเลยนะคะ จะมีแบบทอดแล้วก็แบบนึ่งนี่ดูน่ากินทั้งสองแบบเลยอะทุกคน เราจะชิมกันทั้งสองแบบเลย เริ่มที่แบบทอดก่อนนี่ค่ะ มาเป็นแบบนี้เลย น้องถามจริงใจแข็งพอที่จะกินน้องไหมดูดิน้องน่ารักมากเลยอะ อือหือ ได้ยินเสียงไหมทุกคนกรอบมาก มันเป็นที่มาของคำว่ากรอบนอกนุ่มในดูนี่ไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มเลยนะ คือยังรสชาติแบบพอดีมากๆเลย แล้วก็คือชอบมากที่สุดก็คือความกรอบนี่แหละ กรอบจริง ๆ นี่นะคะ น้องนึ่งก็จะมาแบบนี้ อันนี้คือเราแบบราดน้ำซอสมาแล้ว ฉ่ำๆแบบนี้เลย bye bye หัวน้อง อันนี้ก็แบบ ได้ feeling ไปอีกแบบอะนุ่มๆ กินกับซอสแบบเผ็ดนิดเปรี้ยวหน่อยอือหือ ดีมาก นี่เยอะๆฉ่ำๆแบบนี้ไปเลย แบบนี้ไปเลย เป็นการกินกุยช่ายที่ได้ทั้งความน่ารักแล้วก็ความฟินฟินสุดๆไปเลยค่ะอาแรงนี่ว่ะกุยช่ายนี่อร่อยมากเลยนะอาแรงนี่ยกนิ้วหายเลยเนี่ยน้องหมีหายไปแล้ว
ยังไงฝากร้านอาเฟงลี่ด้วยนะครับ นอกจากที่จะได้มารับประทานกุ้ยช่ายน้องหมีแล้วก็มาถ่ายรูปในมุมต่างๆนะครับผมเหมือนสไตล์แบบวัยรุ่นมงก๊กอะไรเงี้ยมานั่งสำหรับพิกัดร้านนะครับ ก็อยู่ในซอยบางกรวยไซน้อย 40 นะครับ เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ครับ เวลาเปิดปิดนะครับ เปิด 9 นาฬิกาครับ ปิด 16 นาฬิกาครับ เปรี้ยวปากรีวิวครับ